กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ความจริงทางฝั่งรัฐบาลก็ตกลงกันว่าจะพยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดแต่ว่า เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิก ขออภัยเอ่ยนามท่านสุประโชติอภิปรายไปเกี่ยวกับไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย มันไม่ถูกต้อง ผมเลยคิดว่าถ้าผมไม่ขึ้นมาชี้แจงจะทำให้พี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนเข้าใจผิดในตัวเลขที่ท่านพูด นะครับ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะมาพูดตรงนี้ท่านก็บอกว่าผมกับ รัฐมนตรีคราวที่แล้วมาจากพรรคเดียวกัน ก็คงเกรงใจ ในทุน แก้ปัญหาแบบเดิม ผมขอเรียนครับว่าโครงสร้างแบบปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่พอใจแต่มันไม่มีทางอื่นที่จะต้องปรับตามโครงสร้างแบบปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย พึงพอใจในผลงานที่ทำมา แล้วก็ คนอย่างผมไม่เคยเกรงใจใครครับ ถ้าหากว่าทำไปแล้วพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์ผมไม่เคยเกรงใจใคร และถ้ามัวแต่เกรงใจใคร3 เดือนที่ผ่านมาผมคงทำ สิ่งที่ทำให้กับประเทศกับประชาชนไม่ได้อย่างที่ปรากฏมาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา อันนี้ก็ทำความเข้าใจไว้ก่อน ประการที่2ครับก็คือเรื่องของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ผมคิดว่าผมต้องขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ชี้แจงเพราะว่า ตัวเลขที่ท่าน ชี้แจงไปผมฟังผมก็ตกใจ เพราะอะไรครับเพราะว่า ตัวเลขที่ท่านชี้แจงกับตัวเลขที่ผมได้รับการชี้แจงจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเมื่อวานนี้เองครับเพิ่งนำเข้าคณะรัฐมนตรีมันคนละตัวเลขกันเลย ประการที่ผมอยากจะบอกในส่วนนี้ก็คือว่า กระแสเงินสดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตวันนี้ณ ปี66เนี่ย ประมาณเกือบ 90,000 ล้านบาทนะครับ และประมาณการใช้จ่ายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ท่านบอกว่าประมาณ ตั้งแต่ต้นปีคือมกราไล่ไปจนเนี่ยจะลงไปถึง 10,000 กว่าล้านมันไม่จริงครับ เพราะว่าต้องรักษาระดับเงินสดไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 60,000 ล้านบาทเป็นมาตรฐาน ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ท่านบอกลงไปหมื่นกว่าล้านเป็นไปไม่ได้และเราไม่มีทางจะเกิดให้เป็นแบบนั้นนะครับตัวเลขที่รายงานคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ไม่ใช่ตัวเลขแบบนั้น นะครับเมื่อสักครู่ผมก็ก่อนจะขึ้นมาชี้แจงผมก็สอบถามเพื่อความมั่นใจมาแล้ว ว่าเมื่อวานตัวเลขที่รายงานคณะรัฐมนตรีมันไม่ใช่เหรอ เพราะว่าผมก็เชื่อท่านสมาชิกว่าท่านก็ต้องได้ตัวเลขที่ถูกต้องมาเหมือนกัน นะครับผมก็พูดกับท่านรักษาการผู้ว่าและท่าน รองผู้ว่าฝ่ายการเงินท่านก็ยืนยันว่าตัวเลขที่รายงานคณะรัฐมนตรีเมื่อวานเป็นตัวเลขที่ถูกต้องท่านก็ไม่ทราบว่าตัวเลขที่ท่านพูดนั้นมาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นประการแรกตรงนี้ก็ให้เข้าใจว่า กระแสเงินสดวันนี้มีประมาณ 8-9 หมื่นล้านบาท นะครับแล้วก็ประมาณการที่ว่าถอยไปเรื่อยๆลงไปเหลือหมื่นกว่าล้านเป็นไปไม่ได้เพราะต้องไม่ต่ำกว่า 60,000 นะครับ ทีนี้ในส่วนของปตท.วันนี้หนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่มีกับปตท. 30,000 กว่าล้านบาทไม่มีแล้วใช้หนี้หมดแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปตท.ได้รับชำระหนี้จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหมดแล้วและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ไม่ได้ติดหนี้อะไรกับปตท.แล้วนะครับสิ่งที่ผ่านมาก็ต้องเข้าใจครับแล้วก็ต้องผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ ทุกส่วนภาคที่เข้ามาร่วมกับรัฐบาลชุดนี้ที่พยายามลดค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชน ผมไม่ทราบว่าใครจะไม่พอใจแต่ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนพอใจกับสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ได้ทำให้นะครับในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายซึ่งแน่นอนครับ ไม่มีใคร ต้องเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนแต่ทุกคนพร้อมใจกันเพื่อจะช่วยภาระตัวนี้ให้กับประชาชนนะครับแต่ว่าผมยืนยันครับว่าสิ่งที่ท่านเป็นห่วงขอบคุณแต่ว่าไม่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ตัวเลขที่ท่านชี้แจงเมื่อสักครู่เนี่ยก็ขอยืนยันครับว่าไม่เป็นตัวเลขที่เป็นจริงนะครับขอบคุณครับท่านประธาน